สบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะ สบายดีตอนเช้าทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเล่นท่าเรือ ท่าเรือไปทาง อ่าขัว ข้ามคลองท่านาแล้งลาวไทย ตอนนี้เราเสร็จภารกิจเราอยู่หอประชุมแล้วอยู่ราคาละตอนนี้เราก็สิ เอ่อขึ้นไปเอ้ย เริ่มขึ้นเริ่มลงมาทางนั้นเริ่มลงเนาะเออเราก็สิลงไปอ่า ท่านาแล้งเลยเนาะ จุดที่เราจะ ออกเส้นทางไปแม่นเราสิออกไปทางสี่ร้อยห้าสิบปี สิไปซอดใส่ ทางตัดใหม่ นั่นแล้วก็ ไปฮอดสามแยกบ่อนน่ะ บ่อนขัวมิตรภาพลาวไทย อันนี้น้ำมันรถเราเหลือขีดเดียวยังบ่ได้ใส่เลย ตอนนี้ว่าสิไปฮอดอันท่านาแล้งก่อนบ่คันไปฮอดท่านาแล้งก่อนก็ไปซอกใส่อยู่แถวนั้น แล้วเขามาเตือนแล้วก็ สิใส่อยู่ แถวทางตัดใหม่ก็ได้ ลืมไป ทางตัดใหม่บ่มีปั๊มน้ำมันติบ่ ก็สิมีก็อยู่บ่อนแถวทางโค้งเนาะมีปตท แต่ว่าเราออกมานี่มันกลายปตทมาแล้วด้วย เดี๋ยวสิหาใส่ไว้ก่อนรถคันนี้ไว้ใจมันยังบ่ได้เทื่อ ใส่ไว้จักแสนหนึ่ง อ่า ลงไปพี่เปิดไปบ่ แสนหนึ่ง โอ้โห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 ไกลบ่ฮู้ว่าทางนี้ไปออกไสแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดทางดีนะบ่เคยไปเคยได้ขี่ซื่อเมื่อกี้นี้มีแต่โค้งขวามานี่แหละแล้วไปออกทางทางอ่าที่สิเป็นหกคำเคอ่าเขาสิมาออกฮอมตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นซอดไฟแดงทรงน้อยปกติก็บ่ค่อยได้มาในแถวนี้ วันนี้เขาก็มาออก สี่ร้อยห้าสิบ ปีแล้วเนาะตัวนี้จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ปีบอลสี่แยกไฟแดงดงโดกอ่าอ่าสามแยกคณะแรงเขาก็โค้งขวาออกไปคณะแรงถ้าไม่เขาโค้งซ้ายเขาจะไปดงโดกตัดออกทางนี้เลยขี่สบายนะเฮ้ยแวบแวบคือจะมีด่านเรียบร้อยเรียบร้อยจังไหนก็เรียบร้อย ข้างหน้ามีด่านเรียบร้อยวะเขาสิเรียบร้อยวะก่อน ເຮົາຊິເຂົ້າໄປໃນ ອ່າ ຂົວຂ້າມດ່ານມິດຕະພາບ วันหนึ่งก็นะเอากินอเมซอน <laughs> ซื้ออเมซอนแล้วก็จะออกไปเลยแหละบ่บ่ได้นั่งกินหรอก แวะกินกาแฟอาเมซอนจักบาทกันนะจึงออกไปต่อ โอเค อ่า ตอนนี้พวกเราสินั่งท่าหมู่ก็เจ้ากำลังมาแต่ ฝั่งในเมืองอ่ะ เราสินั่งท่าอยู่ขัวมิตรภาพแล้วก็ ไปพร้อมกัน นี่ นั่งกินกาแฟน้อยหนึงเนาะซับซาท่ากับเจ้าแล้วก็ออกไปพร้อมกันเนาะมันจึงสบาย มาฮอดแล้ว อ่ะตอนนี้เราก็กำลัง เตรียมตัวออกไปเลย หมู่โทรน้ำสองสามเทื่อแล้ว <laughs> พอดีว่าถ่ายรูปกวนกับเจ้า <laughs> อยู่ในกลุ่มมาสิข้ามไปเล่นไทย <laughs> วัด โอเคถึงแล้ววันนี้วันนี้เขาก็สิไปเล่นสวนดีกว่า เอ๊ะ เออ คน ตอนนี้เขาก็มาฮอดสวนแล้วนะ เดี๋ยวสิพากันเฮ็ดอาหารแล้วก็ พากันกาเกียมของกินแล้วแล้วก็สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกบาดหนึงเนาะ อ่า คักวะ
คักๆสุดยอดเลยบรรยากาศ ต้นมะขามแจนั่นแม่น
ต้นแจน้ำมะพร้าวต้นแจนั้นกกพร้าวแต่นี่มัน
พร้าวน้ำหอม ต้นเจีย
ปากผาง ผางผุงบ่อันนี้
กว้างดี
ไม่แน่ใจคือกัน
บรรยากาศดี
อ่าเดี๋ยวกะเกี่ยมกันละนะฮะก็จึงสิถ่ายเบิ่งอีกบัดหนึง